อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับมื้อนี้อยู่เขื่อนราษีไศลครับคุณผู้ชมครับข้างหลังนี่ผมสิเห็นคุณผู้ชมคงสิเห็นนะครับ เป็นต้นบักทันแบบบ้านๆนะครับ บักทันป่านะครับ คุณผู้ชมผมเอาเกลือมาแล้วมะ ผมสิพาทุกท่านมา กินกันครับคุณผู้ชมครับมาเลยครับหาหน่วยเหลื่อมๆกันครับคุณผู้ชมพี่ละครับมันหลายทั้งพี่ครับ นี่มาเบิ่งใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวลองกัดก่อน เดี๋ยวผมหาหน่วยเหลื่อมๆครับ นะครับหน่วยเหลื่อมๆ แต่ต้องระวังหนอนนะครับ เดี๋ยว แบบนี้มีหนอนครับเพราะฉะนั้นอย่ากินนะครับตัวใดมีหนอน เดี๋ยว แบบนี้ก็มีหนอนครับเพราะฉะนั้น หาเอาหน่วยใหม่ที่บ่มีหนอนครับคุณผู้ชมครับ อ่ะหน่วยนี่แหละครับคือสิบ่มีหรอกครับนี่เหลื่อมๆอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเด้อ บักทันป่าครับอยู่ข้างๆเขื่อนราษีไศลครับคุณผู้ชมครับ มีหนามบักทันด้วยครับต้องระมัดระวังด้วยครับ ผมเห็นแล้วครับมีหน่วยเหลื่อมๆ การกินบักทันนี่ต้องหาหน่วยเหลื่อมๆด้วยครับคุณผู้ชมครับ หน่วยเหลื่อมๆแบบนี้ครับ เดี๋ยว นี่ครับ อ่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมสิไปกินให้มันอิ่มหนำสำราญนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ